สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ผลแนวทางฮานอยเมื่อวานนะครับ รอบพิเศษนะครับ เข้าตัวเจาะ 39 นะครับผม รอบปกตินะครับ เข้าตัวกัน 52 นะครับผม รอบ VIP หลุดไปนะครับ และลาวพัฒนาก็หลุดไปนะครับผม แนวทางฮานอยนะครับ รอบพิเศษนะครับผม เลขเด่นนะครับ 0 และ 7 นะครับ ฟัน 0 นะครับผม ตัวเจาะนะครับ 07 02 03 04 72 73 74 ตัวกันนะครับ 23 24 34 เลข 3 ตัวนะครับ 072 073 074 นะครับ ขออนุญาตดื่มคอลลาเจนสักครู่นะครับ รอบน้อยปกตินะครับผม เลขเด่นนะครับ5และ7นะครับผม ฟัน5นะครับ ตัวเจาะนะครับ5 7 5 2 5 4 5 6 7 2 7 4 7 6นะครับ ตัวกันนะครับผม2 4 2 6 4 6เลข3ตัวนะครับ5 7 2 5 7 4 5 7 6นะครับ รอบน้อย VIP นะครับผม เลขเด่นนะครับ7และ3นะครับผม ฟัน7นะครับ ตัวเจาะนะครับ7 3 7 1 7 2 7 4 3 1 3 2 3 4ตัวกันนะครับผม1 2 1 4 24 เลข3ตัวนะครับ731 732 734นะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจ คอลลาเจนนะครับหรือกาแฟก็สามารถ ติดต่อ ทักแชทอาจารย์ได้โดยตรงนะครับก็สามารถคลิกลิงก์นะครับ ที่ใต้ คำอธิบายคลิปวิดีโอได้นะครับ เราไปลุ้นกันต่อนะครับ ลาวสตาร์นะครับผม เลขเด่นนะครับ0และ2ฟัน0นะครับ ตัวเจาะนะครับผม02 01 06 09 21 26 29นะครับ ตัวกันนะครับผม16 19 69นะครับ เลข3ตัวนะครับ021 026 029นะครับ ตอนนี้นะครับอาจารย์ มีจัดโปรโมชั่นเข้ากลุ่ม VIP นะครับ เพียง FC นะครับ อุดหนุนนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของอาจารย์นะครับ ผลิตภัณฑ์ใดก็ได้นะครับ1ชิ้นขึ้นไปนะครับเนาะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ สามารถติดต่ออาจารย์ได้ที่ เพจอาหารเสริมบูมแอนดูมนะครับคลิกลิงก์นะครับที่คำอธิบายคลิปวิดีโอนะครับหรือ add ID LINE อาจารย์มาก็ได้นะครับผม เข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับ คลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับมาเฮงรวยๆนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายนะครับ